สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกระบวนการคลอดทารกของมนุษย์นะคะ เราได้ข้อมูลมาจากบทเรียนชีววิทยาออนไลน์ชุดหนึ่งค่ะ
ครับผม
เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจขั้นตอนสำคัญสำคัญตั้งแต่เริ่มเลยจนถึงตอนที่ทารกคลอดออกมา
ครับ น่าสนใจมากครับเรื่องนี้
เอาละค่ะ มาเริ่มเจาะลึกข้อมูลนี้กันเลย จุดเริ่มต้นที่บทเรียนนี้เขาอธิบายไว้นะคะ คือสัญญาณว่าถึงเวลาคลอดแล้วเนี่ย มันเริ่มตอนที่ทารกโตจนต้องการพลังงานมากกว่าที่รกจะให้ได้แล้ว
อ๋อ ครับครับ
เหมือนเป็นสัญญาณจากร่างกายเลยนะคะว่าทารกพร้อมแล้วนะ เตรียมตัว
ใช่เลยครับ พอมีสัญญาณปุ๊บ ร่างกายก็จะเริ่มกระบวนการก็คือ เข้าสู่ระยะที่ 1 ตรงนี้ฮอร์โมนสำคัญมากครับ คือออกซิโทซินที่ร่างกายหลั่งออกมา
ค่ะ
ตัวนี้เลยครับที่ไปสั่งให้มดลูกเริ่มบีบตัวเป็นจังหวะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือ มันช่วยให้เนื้อเยื่อตรงปากมดลูกนะครับ นุ่มลงแล้วก็ค่อยๆเปิดออก
อ๋อ เตรียมทางให้ทารกออกมา
ครับผม เตรียมทางไว้
แล้วการบีบตัวนี่เองใช่ไหมคะ ที่ทำให้เกิดอาการน้ำเดินที่เขาเรียกกัน
ตัวน้องไว้ก็จะไหลออกมาก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่ง
ในบทเรียนนี้มีบอกเรื่องเวลาระยะที่ 1 ไว้ด้วยนะคะ ค่อนข้างระบุชัดเลยว่าประมาณ 8-10 นาที
8ถึง10 นาที
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจจะดูสั้นไปหน่อยเมื่อเทียบกับที่เราเคยได้ยินมา หรืออาจจะหมายถึงช่วงท้ายๆที่ปากมดลูกเปิดเร็วขึ้นมากๆ หรือเปล่าคะ
ก็เป็นไปได้ครับ หรืออาจจะเป็นข้อมูลเฉพาะเคสที่เขายกมา อันนี้ต้องดูบริบทประกอบนิดหนึ่งครับ แต่หลักๆของระยะแรกก็คือการเตรียมพร้อมร่างกาย การเปิดของปากมดลูกนี่แหละครับ
ค่ะ พอปอกมดลูกเปิดเต็มที่แล้ว ทีนี้ก็มาถึงช่วงที่น่าจะเหนื่อยสุดๆเลยใช่ไหมคะ ระยะที่ 2
ครับผมระยะคลอดทารกจริง
ตอนที่ทารกเคลื่อนตัวผ่านปากมดลูก ผ่านช่องคลอดออกมา
ๆ บทเรียนนี้เขาเน้นเลยครับว่าระยะนี้ยากสุด ซึ่งก็จริงครับ เพราะนอกจากมดลูกจะบีบตัวแรงมากๆแล้วเนี่ย คุณแม่จะมีปฏิกิริยาตอบสนองคือการเบ่งอะครับ มันมาพร้อมกันเลย
อ๋อ การเบ่งนี่คือเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติเหรอคะ ไม่ใช่แค่ว่าเจ็บแล้วเบ่ง
ข้อมูลบอกว่ามันซับซ้อนกว่านั้นครับ คือเป็นนกลไกที่ร่างกายสร้างมาช่วยขับทารกออกมาเลย ไม่ใช่แค่เพราะเจ็บอย่างเดียว
โห ร่างกายเรานี่สุดยอดจริง ๆ นะคะ แล้วระยะนี้ใช้เวลานานไหมคะ
บทเรียนบอกว่าตั้งแต่ 30 นาทีขึ้นไปครับ หรืออาจจะนานกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่คนแล้วแต่ปัจจัยอื่น ๆ ด้วย
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
ครับ แล้วพอทารกคลอดออกมาแล้วเนี่ยยังไม่จบนะครับ
เอ้า ยังมีอีกเหรอคะ
ครับผม ยังมีระยะที่ 3 อีก
ระยะที่ 3 คืออะไรคะ
คือการคลอดรกครับ หลังจากน้องออกมาแล้วเนี่ย สักพักมดลูกจะบีบตัวอีกรอบ เพื่อขับรกที่หมดหน้าที่แล้วออกมาตาม
อ๋อใช่ใช่ลืมไปเลยค่ะ ต้องเอารกออกด้วย
ครับ ประเด็นน่าสนใจที่ข้อมูลนี้ชี้คือ การคลอดรกมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่า ระบบที่ช่วยประคองชีวิตในท้องแม่เนี่ยจบสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ
รกทำหน้าที่ส่งต่อชีวิตเสร็จแล้ว ทีนี้ทารกแรกเกิดก็ต้องเริ่มปรับตัวกับโลกข้างนอกจริง ๆ แล้ว ต้องหายใจเอง ต้องพึ่งพาการดูแลจากพ่อแม่หรือคนเลี้ยงดูแล้วครับ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นเลยค่ะ สรุปคือกระบวนการคลอดตามข้อมูลนี้ก็มี 3 ระยะต่อเนื่องกันเลยนะคะ
ครับผม
เริ่มจากเตรียมเปิดทาง แล้วก็ขับเคลื่อนทารกออกมา แล้วก็เอารกตามออกมาเป็น step เลย
ครับ
เป็นลำดับขั้นตอนที่ร่างกายออกมาอย่างดีจริง ๆ ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ จากที่อยู่ในท้องแม่แบบสบายๆ มีทุกอย่างพร้อม
ครับ ปลอดภัยสุด
ครับ ออกมาสู่โลกภายนอกที่ต้องพึ่งตัวเอง ต้องพึ่งคนอื่น เพื่อจะรอดแล้วก็โตต่อไป
ๆ อืม จริงด้วยค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากจริง
งั้นจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ ก็น่าจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อนะคะว่า การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมแบบปุบปับขนาดนี้จากในท้องที่ปลอดภัยมากๆ ออกมาเจอโลกภายนอกทันทีเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อการปรับตัวหรือว่าจิตใจหรือพัฒนาการช่วงแรก ๆ ของเด็กแรกเกิดได้ยังไงบ้าง
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ น่าจะเอาไปต่อยอดความคิดได้อีกเยอะเลยครับ